รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หมู่ฟังก์ชัน คือหมู่อะตอมหรือกลุ่มอะตอมของธาตุที่แสดงสมบัติเฉพาะของสารอินทรีย์ชนิดหนึ่ง
แอลคีน สารประกอบไฮโดรคาร์บอนไม่อิ่มตัวที่มีหมู่ฟังก์ชันเป็นพันธะคู่อย่างน้อยหนึ่งพันธะ คือหมู่ฟังก์ชันของแอลคีน
สุขภาพขั้นแรกนะคะ ต้องเปิดก่อนค่ะ หลอดไม่ใช้ค่ะ จากนั้นดื่ม แล้วคาย นี่แหละค่ะ น้ำดื่มแอลคาย
แอลไคน์ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนไม่อิ่มตัวที่มีพันธะสามระหว่างอะตอมของคาร์บอน สารประกอบชนิดนี้เรียกว่าแอลไคน์
นี่นะคะ กาหัวลื่น
Okay. Yeah.
แอลกอฮอล์ ฟีนอล เมทานอล และเอทานอล เมื่อพิจารณาสูตรโครงสร้างของสารทั้งสอง พบว่าทั้งคู่มีหมู่ไฮดรอกซิลเป็นหมู่ฟังก์ชัน
รักษาอาการ กลากเกลื้อนและเชื้อราในร่มผ้า สนับสนุนโดยป้าสีมอย สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป และโรงเรียนแม่สรวยวิทยาคม ขอบคุณครับ
อีเทอร์ สารประกอบอินทรีย์ที่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกับแอลกอฮอล์และฟีนอล แต่มีหมู่ฟังก์ชันต่างกัน หรือกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไอโซเมอร์โครงสร้างกับแอลกอฮอล์และฟีนอล สารประกอบอินทรีย์กลุ่มนี้เรียกว่าอีเทอร์
กรดคาร์บอกซิลิก กรดแอซิติกเป็นตัวแทนของกรดคาร์บอกซิลิก กรดแอซิติกมีสูตรโครงสร้างเป็น CH3COOH โดยมีหมู่คาร์บอกซิลเป็นฟังก์ชัน
จะกี่หนาว ผิวสาวก็ยังชุ่มชื่น ด้วยซิตราใหม่สูตรเข้มข้น บอดี้การ์ดของผิวสวย ซิตราสูตรเข้มข้น จะกี่หนาว ผิวสาวก็ยังชุ่มชื่น ด้วยซิตราใหม่สูตรเข้มข้น บอดี้การ์ดของผิวสวยซิตรา
เอสเทอร์ เมื่อกรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์จะได้สารใหม่ ซึ่งมีกลิ่นแตกต่างไปจากสารตั้งต้น ผลิตภัณฑ์ที่ได้นี้เรียกว่าเอส
นี่นะคะยาสคู กินแล้ว สูงขึ้นทันทีค่ะ
แอลดีไฮด์ เมทานอลมีสูตรโครงสร้างเป็น HCOOH โดยมีหมู่คาร์บอกซิลดีไฮด์เป็นหมู่ฟังก์ชัน สารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่คาร์บอกซิลดีไฮด์เป็นหมู่ฟังก์ชัน เรียกว่าแอลดีไฮด์
วิธีออกกำลังกายโดยไม่กวาดนะครับ 1 2 3 โอเค
คีโตน แลกเกอร์และวาร์นิชคือแอซีโตน มีสูตรโครงสร้างเป็น CH3 C double bond O CH3 ซึ่งมีหมู่คาร์บอนิลเป็นหมู่ฟังก์ชัน สารกลุ่มนี้เรียกว่าคีโตน
โนเกียเหรอครับ เพราะมันใช้ง่าย แอปเยอะ แล้วก็ลื่น เฮ้ยหล่น แล้วก็ทนทานครับ ไม่เชื่อ นี่สามารถเล่น Facebook ต่อได้นะครับ
เอมีน สารประกอบที่เกิดจากหมู่แอลคิลหรือแอริลเข้าแทนที่ไฮโดรเจนในโมเลกุลของแอมโมเนีย เรียกว่าเอมีน จึงมีหมู่อะมิโนเป็นหมู่ฟังก์ชัน
เอไมด์ สารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากหมู่อะมิโนเข้าไปแทนที่หมู่ไฮดรอกซิลของกรดคาร์บอกซิลิกมีชื่อว่าเอไมด์ และมีหมู่เอไมด์เป็นหมู่ฟังก์ชัน
No longer shouting at each other. There were tears on our faces and we were letting go. Something special, something we'll never have again. I know, I guess I really, really know. But hey, so much I need to say. Been lonely since the day you went away. So sad but true. For me, there's only you. Been crying since the day you went away. The day you went away. The day you went away.